ผมเจออีกแล้วครับทุกคน
ความช่วยเหลือที่ครอบครัวเคยได้รับจาก
เจออีกแล้ว โอ้ยเข้ามาไม่ทันอะไรก็เจอเลยอ่ะ
มีเงินหรือ
ดูดิเจอเลยอ่ะ
ปานกลาง มากที่สุดไม่จำเป็น
เฮ้ยทุกคนยังเจอเหมือนเดิมอ่ะ
ที่สิบหกเดือน
ดูดิมันใครเป็นไม่รู้
เดือนเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ดูเจออีกแล้ว
ผู้บรร
เจออีกแล้ว
อนุสรา
กลัว
ลุงวิโรจน์อ๋อนี่ไงจำชื่อแม่ได้แล้วอนุศิลาอุ้ยอนุ
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ดูดิ อันดาดูดิ
อนุศิลาลุงวิโรจน์
อันดา อันดา
มารดาใช่ปะ
โดนแฮกอะ
การเรียนพี่ชัน
การเรียนวิชาสอบได้ที่ห้า
พี่ชัน พี่ชันคิดช้า
ใช่
ใช่คิดช้าภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แม่
อังกฤษเก่งนะ
แม่วันนี้เราเขียนตาขโมยได้สิบเลยไม่ได้ฝากตังค์ไม่ได้เอาเงินให้
ไม่
ไม่
โอ้ทุกคนดูดิ
กล้าตัดสินใจ
เจออีกแล้ว
อยากนอนแล้ว